วันนี้หนังฟอร์มยักษ์ใหญ่เข้าโรงพร้อมกัน 2 เรื่อง เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าใครดูเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้ผมฝ่ารถติดมาเพื่อมาดูบาร์บี้โดยเฉพาะเลยครับ แต่วันนี้รถติดมากๆเลยครับ เกือบจะมาจองตั๋วรอบบ่าย2ไม่ทันนะครับ
วันนี้เนี่ยตั้งใจมาดูออปเพนไฮเมอร์ในโรง IMAX โดยเฉพาะเลยค่ะ คือตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆ ขนาดมาซื้อตั๋วตั้งแต่เช้านะคะ ตอนเนี้ยที่นั่งก็เกือบจะเต็มแล้วค่ะ
เฮ้ย ทำไมคนนั้นถึงเดินเข้าไปได้เลยอะ ขอโทษนะครับ คุณใช้แอปอะไรถึงเดินเข้าไปได้เลย QR code ครับ พอดีผมใช้แอปซื้อตั๋วหนังไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ แอปอะไรครับ ผมใช้กรุงศรีโมบายแอปที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น ไม่ว่าจะสแกนจ่าย ถอนเงิน หรือทำธุรกรรม ก็ทำได้ง่ายๆแค่เพียงปลายนิ้ว แถมยังสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน KMA Marketplace ที่รวมแบรนด์ดังไว้มากมาย และยังสามารถซื้อตั๋วหนังผ่านแอปได้อีก ซึ่งทั้งง่ายและสะดวก
ได้ตั๋วแล้ว หายไปไหนกันหมดอะ
จะใจได้ไงล่ะ ดูหนังง่ายแบบนี้ ก็มาสนุกกันต่อในโรง IMAX ที่ทั้งจอใหญ่จุใจ ดูหนังง่ายๆได้ด้วย กรุงศรีแอป